สวัสดีครับผมวันนี้มารีวิวการใช้งาน ตู้ Active ของ Phantom นะครับ รุ่น พี เอช หนึ่งหนึ่งห้า เอ นะครับ พี เอช หนึ่งหนึ่งห้า เอ ก็จะเป็นตัว Active มีแอมในตัวนะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติของ เครื่องขยายตัวนี้ก็กำลังวัตต์ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ มีฟังก์ชัน Input เป็นแบบสเตอริโอนะครับ A และ B นะครับ ต่อ ยู เอส บี ได้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับ มีบลูทูธ นะครับ ช่องนี้เป็น link output นะครับ ช่องนี้ก็ เป็นต่อสัญญาณลิงก์ไปอีกตู้หนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการต่อใช้งานครับผม แรกก็สายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสาย power plug นะครับ เสียบเข้าไป นะครับ ช่องนี้เราก็ ลิงก์สัญญาณนะครับ ลิงก์สัญญาณจาก out control volume A นะครับ ส่งไปอย่าง อีกตู้ใบหนึ่งนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เป็น ช่องสัญญาณขาเข้า A และ B นะครับ เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บนะครับ นะครับ สัญญาณก็จะ delay นิดนึงนะครับ จากนั้นก็ลองปล่อยสัญญาณเสียงมาดูนะครับ Channel A
มือใดอยากกินข้าวปลา ก็จังหา
โอ้ ใส่กิ๊บๆเลยเนาะ Channel B
หักแพงคือเก่า
A และ B
บ่ว่าฐานะใดอายก็คืออายเต็มใจเสมอ มา เป็นเกียรติหลายที่อายได้โอกาสเป็นเกียรติครับที่เคยรักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปหอดจุดหมายสิไม่ทราบไม่ว่าเคยหัก ลา คันเป็นตายก็ตาลับแล้วคนผู้หายอยู่แต่ให้อยู่แต่นา
เสียงดีนะครับ ตัวนี้เป็นแอมสอง Channel นะครับ A B Stereo นะครับ สามารถเสียบสัญญาณได้ทั้งแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ และก็ ที เอส อาร์ นะ เป็นแบบ Combo Jack นะครับ นะครับ ครับ ฟังเสียงตัวนะครับ
โอ้ อายดีใจนำเด้อ